แม่เวียงจะหั่นหมู หมัก ทำหมูกะทะกินเย็นนี้ โอ้ย หมูกะทะมันต้องชิ้นใหญ่ๆ นะ ทำหมูย่างหมูกะทะกินเย็นนี้ค่ะ วันวาเลนไทน์กินหมูกะทะ ฉันจะรักคุณเป็นคนสุดท้าย คุณจะดีจะร้าย ก็จะหมายรักคุณเรื่อยไป ฟังเสียงประณามหมิ่นเหยียดหยามมันนั่งเป็นหุ่น ได้ฟังยิ่งสงสารคน ขอกระเกื้อกูลคุณเอง ให้คุณเห็นดวงใจฉันเปิด รักคุณสุดแสนเลอเลิศแสนประเสริฐ ขออย่าได้เกรง ขอให้ฉันเห็น คุณเป็นยอดชายคนเก่ง พึ่งลำแข้งของตัวเอง ไม่หวั่นเกรงทุกข์ยากกันใด ฉันจะรักคุณคนเดียวเท่านั้น ดูเถิดดูใจฉัน ไม่เคยฝันถึงใครเท่าคุณ ฟังเสียงประณามที่จะมานั่งเป็นหุ่น ได้ฟัง จึงสงสารคน ขอพาดูด้วยตัวเอง อ้าว ทำไมร้องวนกลับมาที่เดิมล่ะ <laughs> แสดงว่า ลืมเนื้อ คุณหมอคะ หนูนอนไม่ค่อยจะหลับ กระส่ายกระสับ วอนหมอกลับมา หน่อย ยาฉีดยากินหรือวิตามินหรือยาช่วยย่อย รักษาโรคคงไม่ถอย โรคมันคอยแต่คิดถึงหมอ คุณหมอคะ แต่งแก้ เอามาให้หมอช่วยตรวจ จะบีบจะนวดเชิญหมอตรวจให้ถึงใจ ตั้งแต่เจอหมอเมื่อตอนหมอมารักษาพี่ไข้ โรคนั้นมันหายขาดไป มีโรคอะไรไม่รู้มาสร้าง ล้มตัวจะหลับ ก็กลับเห็นหน้าคุณหมอ ปวดหัวปวดฟันเป็นต่อ เหมือนเรารอจะคอยฆ่าแกง กินข้าวเพียงนิด เขายังคงผิดสำแดง กินน้ำชาก็หาแสดง กินน้ำแกงก็แสนจะกร่อย คุณหมอคะ หนูนอนไม่ค่อยจะหลับ โรคใหม่มันทับ วอนหมอกลับมาหา หน่อย ฉีดยากินหรือวิตามินหรือยาช่วยย่อย รักษาโรคคงไม่ถอย แต่โรคมันคอยแต่คิดถึงหมอ น้องอกหัก คนไข้รักช้ำใจ น้ำตานองจงร้องไห้ โรคไกลๆเขาเมินนายนี้ เมื่อลำกัน มองเห็นเพียง แต่พี่ พี่สิดานี พี่ สิดาพี่ สิดานี ช่วยบอกน้องที ปัญหาหัวใจ รักคนแรก ต้องแยกย้ายล้างลา เขาเจ้าชู้โดนรู้ท่า พวกในตามีแฟนมากมาย เรือละ ผ่านหาเรื่อง มาให้ อีกทารุณด้านจิตใจ น้องทนไม่ไหว ขอใครจากลา พี่จ๋าพี่จ๋า น้องนั่งน้ำตาร้องไห้ มรสุมลูกหนึ่งผ่านไป ลูกสองสำรายเหมือนใจเมื่อโดนให้ รักใหม่อีกคน สุดจะทนและเศร้าโศกสัน เพิ่งรู้เขาหลอกมานานเบื้องหลังเขานั้น มีภรรยา น้องอกหัก น้องแสนเบื่อ ไม่เชื่ออีกแล้วผู้ชายทำให้น้องต้องร้องไห้ เขาทำไมโหดร้ายพี่จ๋า ทำไมใจดำผ่านหาเรื่อง มาให้ ร้องไปร้องมาก็วกวนกลับมาที่เก่าสวัสดีค่ะ